คุณน้อยจะไปไหนคะ
เขาจะไป
น้อยน้อยเอาหมวก
ไปพายเรือ
คุณน้อย
ไปพายเรือล่องแพยาง
ใช่
ล่องแพยาง เราจะไปล่องแพยางกันนะคะ ที่น้ำลำน้ำแม่แตง ณตรงนี้คือบ้านสวนต้าศพกายอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
ไหมคะสวยไหมคะ
เท่มากเลย
วันนี้เราจะไปผจญภัยกันค่ะ
ได้หมว กนิรภัยคนละหนึ่งใบแล้วก็ไม้พาย
แล้วไม่พายไว้บุก เอาไว้บุกจระเข้
<laughs> ไม้พายไว้ประคองตัว และกำหนดทิศทางบังคับทิศทาง ข้าพเจ้าขออนุญาตไม่ถือไม้พายนะคะข้าพเจ้าจะบันทึกภาพนะคะ
เย้ สนุกกันอีกแล้ว
จ้า เดี๋ยวเราลงแพกัน
และแล้วก็ถึงเวลาที่พวกเรา จะล่องแพกันแล้วค่ะ ตอนนี้แพจอดรอพวกเราอยู่สองลำ แพแต่ละลำ ก็จะมีกัปตัน ลำละ1คน และ ผู้โดยสาร 3-4 คน ซึ่งขึ้นอยู่กับน้ำหนักของผู้โดยสารด้วยค่ะ แต่ตอนนี้ยังไปไม่ได้นะคะ เพราะว่า เราจะต้องฟังคำอธิบายและปฏิบัติตามคำแนะนำอย่างเคร่งครัดค่ะ ฟังดูนะคะ
สอดไว้ทางในและขามข้างสอดไว้ทางหลังนะครับ ถ้าสมมติว่าเวลาเขาลอกยาครับ เวลาเรือกระแทกหินเนี่ยเขาจะประตกเรือครับ โอเคนะครับ
นั่งกลางไม่ได้
เดี๋ยวขอดูขาหน่อยค่ะ
นั่งประมาณนี้
นั่งจมลุ่มมาได้อะ
ครับประมาณนี้ครับ
เนี่ยเอาขาข้างหนึ่งไว้ยังไงอะ
ครับนี่ครับแต่ถ้าขาสั้นนี่ลอกไว้อีกก็ได้ครับถ้าขายาวก็
อ๋อนั่นก็คือเอาขาล็อกไว้กับ ไอหมอน
หมอน นะครับ ครับผมนั่งเนี่ยแล้วก็วิธีการพายครับผมคือการตำบลจะเหมือนลักษณะตัวทีครับเอานิ้วโป้งเนี่ยสอดใต้ตัวทีครับแล้วมือข้างนึงคือกำครึ่งพายของไม้พายครับบะกำยาวเกินและบะกำสั้นเกินนะครับคือกำประมาณพอดีพอดีช่วงแขนเราครับจะได้พายง่ายห้ามกำอีนะครับผมมาแนะนำเมื่อกำอีนะครับถ้าสมมติว่าเกิดกำเนี่ยครับเวลาถ้ากัปตันสั่งให้หยุดเนี่ยใบพายกระแทกหินเนี่ยมันสามารถไปโดนใส่คนข้างๆได้นะครับอันตรายมากเลยครับคือกำอีไว้ครับ ในเรือเนี่ยจะมีคำสั่งฮือครับจะมีพายทวนยุดหรือว่าซ้ายขวานะครับคำสั่งแรกเนี่ยกัปตันจะสั่งให้หยุดครับผมถ้ากัปตันบอกให้หยุดเนี่ยครับให้ดันตัวทีลงไว้ระหว่างสองหัวเข่าด้ามพายต้องอยู่ช่วงใต้แรงของเรานะครับใบพายต้องพ้นจากน้ำนะครับ อันนี้คือท่ายุดเวลายุดครับมือข้างจับเชือกไว้ใบพายจะอยู่ช่วงใต้แรงของเราเลย เวลาถ้าเรือลงแกงหรือว่าไปพาดลงหินเนี่ยใบพายมันจะมาโดนใส่กันนะครับมาโดนใส่เปลือกของข้างๆห้ามเอาใบพายไว้นอกแขนนี้นะครับ ถ้าสมมติไว้อีนะครับ เวลาเรือลงแกงเนาะใบพายกระแทกโดนหินนะคือเด้งไว้อีเลยครับนะครับ
ที่ไหนก็
เอาไว้ช่วงอี
จักรแล
ครับรู้จักกันแล้ว
โอเค
มันไปไหนมาได้ครับ
Yes
กูจะกระแลได้น้องขอดูเหรอ
นี่นะครับ
จักรแลจักรแล รู้จักจักรแลไหม
ใช่ครับ
<laughs>
ขาต้องล็อกอยู่เสมอนะครับ เวลาถ้ากัปตันบอกคือหยุดนะครับบ่ต้องกังวลว่าเรือจะไปซ้ายไปขวานะครับ
ก
เพราะว่าเรือจะโจนหิน ถ้าเวลาเพิ่งบอกคือหยุดก็คือหยุดเลยครับคือกำเชือกไว้อย่างเดียว
ำเชือกอย่างเดียว
เวลาถ้ากัปตันบอกคือพายพายก็คือว่าคือจุ่มไม้ไปทางหน้าพร้อมๆกันแล้วดึงมาทางหลังนะครับพายพร้อมๆกันเลยนะครับพายคือพาย
ไป
เวลาถ้ากัปตันบอกคือพายครับบอกว่าเรือไปซ้ายไปขวานะครับบ่ต้องพายบ่ต้องทวนนะครับคือพายอย่างเดียว ฟังคำสั่งอย่างเดียวนะครับ
พายก็พาย
พายอย่างเดียว ถ้ากัปตันบอกคือหยุดครับจับเชือกไว้
โอเค
แถมหนึ่งคำสั่งครับเวลาถ้ากัปตันต้องการขึ้นเรือไปทางหลัง เขาจะสั่งคือพายทวนพายทวนคือพายถอยหลังจูงมาไปทางหลังแล้วดึงไปทางหน้า นี่คือพายทวน ทวนนะครับทวนก็คือทวนพร้อมกันเลย เอาหยุดครับ
วันครับ
ได้เหมือนกันครับ เวลาเรือติดหินหรือว่าขวางใส่หินเนี่ย
ไอ้หนูปะ
สมมติหินมันขำอยู่ฝั่งขวา กัปตันจะสั่งคือโดดซ้าย
แมงเนี่ยแมง
ถ้าบอกคือกัปตันบอกคือโดดซ้ายครับโดดซ้ายคือคนฝั่งขวาเนี่ยไปฝั่งซ้าย วิธีโดดคือว่าย่อ
ไม่ได้โดด
ตัวลงครับถ้าผมมาโดนน้ำคือโดดไปทางหน้า
โอ้
เป็นหยัง
โอเค
กลับที่เดิมกลับที่เดิมแล้วก็ล็อกขาไว้แล้วก็กลับเชือกไว้มือวยนะครับ ถ้าโดดขวาครับโดดขวา
อันนี้มันหล่นจังมาหน่อย
ครับผม
ปล่อยมันเดี๋ยวก็จะมีคนตัวเก็บเนาะ
มีอยู่ได้กว่านี้
มาโจนะต้องโดดไปทางหน้าของเพื่อนนะครับ ต้องโดดไปทางหน้าครับ
ไอ้ถ้านั่งนั่งกลาง
นี่เลย
นั่งนั่งลูกเลยก่อนเนาะกลางนี่นั่งได้หรอ
ตั้งกลางนั่งไม่ได้ตั้งกลางนี่จะสั่งเฉพาะเรือลงแกงเท่านั้นครับ เอากลับที่เดิม
เดิม
ถ้าเวลาเรือจะลงแกงนะกัปตันจะสั่งคือนั่งลงนั่งลงก่อน
นั่งลงออกไปตรงในเลย นั่งลงนั่งลง
แล้ว
ก็ได้
ถ้าบอกคือที่เดิมครับ
ที่เดิมขึ้นมา
มือก็ต้องกลับเชือกไว้เสมอไปต้องอยู่ช่วงใต้แรงของเขา
หยุด
นะครับ
ประจำมาเนี่ย
ครับ
สอนจระเข้ว่ายน้ำเหรอ
จะมีพายทวนยุดโดดซ้ายโดดขวานั่งลงที่เดิม
โวยโวยจะหมดที่เดิมนี่ปิ๊กเก่ากระเด้งกระเด้ง
โอเคนะครับเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น5 4นะครับ5 4แบ่งทีมเลยครับ
จะถ่ายรูปบน
5 4 5 4ปะ
เรียนรู้จากการฟังหนูจะได้เรียนรู้จากการ
เอาตัวใหญ่
สี่คนนี่ไปลำพูดเลยครับ
ตัวใหญ่
ตัวลงลงให้หูตัวลงลง
ไปถ่ายรูปบน
65ขึ้น
เปิ้ลก็จะไปลำแรก
ลำไหนลำแรก
อันไหนใหญ่
พูดลำแรก
อันปุ้นลำน้อยว่าลำใหญ่
ลำเต้ากันนะครับ
แล้วอย่างสีน้อย
คนอีกสองคน
เอาได้ไปก่อน
ติ๊กติ๊กติ๊กไปก่อน
และแล้วเราก็ได้เวลา ล่องแพยางแล้วนะคะ
อันนี้ของน้ำ
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จะขึ้นเรือแล้วจ้า หันหน้ามาหันหน้ามาจ้ะ นี่นะคะเรากำลังจะล่องแพที่
น้ำแตง
น้ำแม่แตงที่บ้านต้าศพกาย
น้ำแม่แตง
นะคะ
โชคดีนะคะทุกคน
โชคดีค่ะทุกค
Let's go ไปเล
น โอเค let's go
ย
ขึ้นเป้า นี่4 คูณ 5เนอะ
อ่ะมานั่งบนโอ้ยโอ้ยโอ้ย
นี่ห้า
นี่มานั่งกลาง
นี่5 คูณ
นี่กลางครับ
4มา
มาดังบนแพะห้ามอยู่ตังบน ห้ามเนี่ยเอาตีนซุกนี่เนี่ยน้ำมันอยู่ในนี่
ไม่ช่วยด้วยนะนะ
น้อยช่วยด้วยนะ
ล็อกขาไว้ตลอดนะครับ
ขาล็อกขาอย่างเงี้ย
แล้ว ลอกขานี่มันถูกกว่าลูกคนนี้ก็แล้วนี่ป้าลอกถูกกว่านี่
มา ถูกอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าป้านั่งนี่ลอกแยกอ่ะ
เนี่ยถ้าไปเฮยยุดนี่นะ
ตรงนั่งตรงกลางนี่ไม่ต้องล็อกก็ได้ครับ
แล้ว
เหรอครับ
ใช่ครับไม่ต้องล็อกก็ได้
นี่เขานั่งแกะ
นั่นนี่เนี่ย
จะไม่ได้ลอกอ่ะ
ไม่จะเปลี่ยนไหนก็อีก
อะไร
เอ๊ะ
ครับผมครับผม
ป้ามีอย่างสักอย่างเนอะ
ต่อมานั้นไว้
ขอหน่อยเนอะ
ออกอย่างนี้
ไหวบ่เป็นด้วยนะ
หันหน้าไปหาข้างหน้าเลยนะครับ
หันหน้าไปตรงนี้
แต่ตอนนี้กับพายไป
โอเคพายครับผม
พายพายพาย
พาย
พายพายพายเยยเยยเยย พายสุนีพายพายสุนีสุนีพายสุนีพายสุนีพาย สุนีพาย
โอเคหยุดพายครับ
หยุดพายหยุดพาย
โอ้ยหยุดพายหยุดหยุดกลับ
พายก็น้อยน้อยพายเนาะโอเคพายครับผมพาย
ถ้าอยู่ทุกกับ
โอ้ได้ไปได้หูบได้เหิบยัง
โอเคหยุด
นั่งกลางด้วยกันหน่อย
หยุดพายหยุดพาย
หยุดพายหยุดพายหยุด
ไป
สามเชือก แล้วก็เอานี้ไว้มือ
โอเคพายครับผม
พายพาย โอ้ยมีความสุขมากมากเลยสนุกมากเลย จับผ้าดิ
หยุดพาย
หยุดพาย
ไว้ถูกวันนี้หน่อย
โอเคสนุกมากเลยครับ
สนุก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 
สนุกมากค่ะสนุกมากค่ะ
สนุกมากนะคะ
ยังไม่เยอะแต่เยอะ
ไม่ต้องหันหลังนะคะไปข้างหน้าเลยค่ะ มองข้างหน้าอย่างเดียวค่ะ
มองข้างหลังก็ได้เขายังไม่มากันเลย
อยู่จ้ารอ
เย่เย่เย่
หันหน้ามาหันหน้ามา
ช่วงนี้น้ำ
น้ำเริ่มน้อยเหรอดีแล้วลูกน้ำน้อยอย่างเงี้ย
นี่หน่อยมันต้อง
ค่ะ
เบี้ยนะ
ม่วนเหมือนกันนะ
สนุกสนุก
ครั้งหนึ่งในชีวิต
สนุกสนานหรรษาเลยนะคะ
อันนี้เยี่ยมยอด ยอด
ยอดยอด
แปลงสะอาดนี่ก็เล่นน้ำแม่กลาง ขอซื้อซีกสิทธิ์ได้ไหมอย่าไปเล่นน้ำแม่กลางค่ะ ที่จอมทองนะคะ
โอ้ยคุณยุงครบ
ต้องคนเรียงขา โอ้ยจะชนกันจะชน
ว้าย โบกมือหน่อยค่ะโบกมือหน่อยค่ะ Let's go let's go
สนุกมากไหมคะ
ฮะคิดว่าไปได้ก่อน
สบายมากอันนี้รอเพราะว่าเราไปเร็วเราเลยรอ
อ๋ออันนั้นเป็นกาดใช่ไหม
เป็น safe
โอ้ดีมากเลย
ตี้
เขาจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเราอยู่นะคะ
พาย
ในขณะที่เราแล่นแพยางไป ก็จะมีแพยางอีกหนึ่งลำ ซึ่งทำหน้าที่ เป็นการ์ดดูแลความปลอดภัยของพวกเรา แล่นอยู่ข้างๆค่ะ ทำให้รู้สึกอุ่นใจมากขึ้น
สนุกดีอะ
นะไปต่อเลยค่ะ
เดี๋ยวมันมีเพลงเนาะ
อันนี้พายก็ลูกบอลต้องพายเนาะ
ต้องพายกัน ไปไม่ยังก่อน
ไม่อีเลย
ไอ้แม่ตั้งสติก่อนบอก
ไม่อี
หันหน้ามาหันหน้ามาข้างหน้าข้างหลัง
คุณตี
โอ้ยปรากฏว่าข้างหน้านี่มันจะได้ลายลูก
โอ้มันโดนหิน
โอ้ยแล้วไปไหน
ให้เข้าไปก่อนเลยครับ
โอเคโอเคโอเค อ๋อเขามีการ์ดด้วย
ใช่
เขารับการ์ดไปไหนฮะเชฟ
แกดไปไข่ครัว
ระวังชนว้าย
โอเคพายครับผม
พาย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 ตัวนี้พาย ตัวนี้พาย
ถูกเขา ว้ายว้ายว้าย สนุกสนานหันษาดีมากเลย
พายพาย
พระเจ้าก็อยู่ได้เต่านะจ๊ะ ไปไฟเรือไฟแน่นะจ๊ะ
โอ้
พาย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  พาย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 
โอเคหยุดพายครับ
หยุดพายหยุดกำ
ครับ
เดี๋ยวเขาพายขึ้นปีกเห็นเนาะ มาต้องนั่งรถแล้ว
นั่งเรือปีก
นั่งเรือปีกมานั่งเรือปีก
น้ำมันไหล
เดี๋ยวเรานั่งเรือปีก
พรุ่งนี้เราตกลงกันว่าเราจะนั่งเรือพลิก
เออถ่ายรูปเพื่อกำ
วันพรุ่งนี้โชเฟอร์ไปรอรับอยู่โน่นนะคะ เพราะว่าพรุ่งนี้จะนั่งเรือเจ้า
กาดจะไปไกลเถอะกา ถ่ายว่ายน้ำมาเป็นสักคนกาเลย
คำแปลงไปหนึ่งคน
คำปัน
เดี๋ยวถ้าลงรูทนี้ไปพอพานี่ไปเดี๋ยวคือลูกค้าฝั่งขึ้นไปที่คู่หนึ่งลำคนที่กลับกล้องนี่ก็ได้ครับ
ไปลำไหน
ไปลำที่
ไปเซฟ
กาดไปลำกาด
ไปที่กาดพุทธ
ไปลำกาดซ้ำสนุก
ตัวนะไปอยู่กับกาด
Wonderful เออ
โอ้แล้วมันมีกู้อ่ะ
ก็มีกู้กับเพื่อนอะไรกัน
แล้วมันว่ายน้ำมาเป็นอ่ะป้าก็มีไม้อย่าง
กาดก็มีฮั่นน่ะกาดเก่งสุดอ่ะ
โอเคได้
กาดเก่งสุด
เอามา
ต้องไหว้บ่ต้องถ่าย ถ่ายรูป
ถ่ายรูป
เย้
ถ้านั่งให้ได้
เย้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 
สุดยอดค่ะสุดยอดค่ะ
เย้เย้เย้
ถ่ายอยู่แล้วอันนี้ถ่ายอยู่แล้วเนี่ย ลำปูนนะโดนถ่ายเยอะลำนี้มันมหารมันติดกัน
นอกจากเปล่ารุนแรงนะ
หันหน้าไม้พันหันหน้าไม้พัน
พอหันหน้ามาที่จะถ่าย
พายยังลูกพายยัง
ถ่ายแล้วนะ หมุนแล้วนะน้อยนะ
เย่เย่เย่สนุกมากๆเลยค่ะ
ค่ะ อันนี้
สนุกสุดเวียง ไปไหม
ค่ะโอ้ย
น้องลองไปเที่ยวทะเล
ช่วยกัน
ที่จะพาน้อง
โอ้เนี่ยกระเดียวป้าจะอยู่เนี่ยป้ายังมีคนอยู่
โอเคไปครับผม
พายพายพาย
มาช่วยเพื่อน
พายพายพาย
เนี่ยป้าจะอยู่เนี่ยอย่างน้อยๆก็ยังมีคนกั้นซ้ายขวาอยู่
ทะเลนั่งเรือตังเก
หยุดพาย
อยู่กันหลายคน
โอเคหยุดไปครับ
โอ้ระวังระวังระวัง ว้าว
วู้ฮู้วู้ฮู้วู้ ฮู้
ไปครับผมมา
พาย
ไป
ลงไปย่างเยอะมวน
ไปยางนี่หมดเลยไปไม่ไฟมันตื่นเต้นดี
คนที่ออกมาเสียดายละ
แต่ถ้าน้ำลึกนี่น่ากลัว
เขาเสียดายแต่
น้ำลึกไปถึงบ่อฮัลโหล
น้ำแบบค่อยเยอะครับมันหินมันติดน้อย
อ๋อ
น้ำเยอะไปคง
ปกติแล้วมัน
ปกติเนี่ยเขาจะเอาเรือเล็กมานะครับ
ครับอ๋อ
แต่นี่มาเรือใหญ่
มันเตอขาติดเรือวะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เอาแฟนมานั่งสองคนปอ
โอ้แฟนเก่าก็ได้ดูว้าว เขากลัวก็คือกลัวมันหินเนี่ยเนาะ
แจ๋ว
ไปลงไหมจะลงไหม
ฮะ ไปเลย
ไปเลยป้านั่งตะกลางอบอุ่นดี
ตั้งไทยพวก
ป้านั่งตะกลางป้าอบอุ่นป้าไป หันหน้ามานะจ๊ะใครจะ หันหน้ามานะจ๊ะกล้องอยู่ทางนี้นะโบกมือหน่อยจ้า โบกมือทักทายหน่อยจ้า
ไหมคะ
อันนี้คุณกาดนะคะนี่เป็นกาดค่ะกาดค่ะ
ไปไหมติ๊กบอกไปละ
ไม่ไปไม่ไปป้าไม่ไปนั่งที่อบอุ่นดี
ป้าว้าหวี
เพราะว่าป้าบอกโหจะกำมาอย่างอันนั้นอ่ะอันนี้ป้าบอกกำป้าอยู่ตรงกลาง
จนเลย
ลา
เอาเราชนเหมือนกันลบ คนตั้งนอกแต่จะเหนื่อยไหมเหนื่อยไหม
โอเคไปครับผม
ช่วย น้องชื่ออย่างครับเนี่ย แนะนำตัวหน่อยสิ
เพราะว่ามันมีหินตรงข้างหน้า
อ๋อมีหิน
อะไรนะครับ
น้องชื่ออะไรลูก
น้องบาสครับ
น้องบาสน้องบาสขอบคุณมากเก่งมากเลยบาส
ทำไมเขา ไปถึงไหนน้องเนี่ยเก่งเกิดก่อนมาถึงอะ
ชื่อข้านั่งตัวกาดเพราะว่าลอยไปมุ่งมงย่องมุ่งย่องแล้วข้าจะกลัวกันนะ <laughs> มันนักมันยังค่อยไปลูก โอ้ โอ้ โอ้
กระโดดครับกระโดด
กระโดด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 
เขย่าค่ะ
เขย่าเขย่าขยโยกขยเยก
เอามันไม่ไป
เย้
โอ้ โอ้ติดก้อนหินค่ะ
โอ้
เรือติดก้อนหินให้เขย่า โอ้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 
โอ้
หมุน ก็อดทนขนาดนั้นถ้ามันหัวก็หมดขาดแล้วนะ อย่าง
เท่ระวังนะครับจับเชือกไว้ดี
ระวังนะครับจับเชือกดีๆครับ
นี่มันมีเกาะมันมีแก่งมันมีเกาะมันมีแก่งมันมีเกาะมันมีแก่ง โลเป้า
โอเคไปครับผม
พาน้องๆ ไปเที่ยวทะเล นั่งเรือตา
อ๋อนี่ไม่ได้เที่ยวธรรมชาติมาเชื่อจริงๆ มาเอาคะแนนฟังน้องบ้าน ไป หยุดไป
นี่มันเหมือนเขาโดดลบนั่ง มันจะมีช่วงที่ต้องหลบต้องนั่งอ่ะ
ปูนเป็นมือแต่ถ้าหลับปูนเนี่ยไม่ได้มาให้หัว ขอให้หัว
แม่ติ๋มมันขี้กลัว
กลัวขนาดมันอ่ะ เขาจะฟังได้
พายกับว่าพายจมนะก็จะพายอย่างได้ละ
เต็มยิ้มหน่อย
โชว์โป๊กที่เขี้ยวหมาเลยเหรอ
โอเคพายครับ
ไปครับผม
จ้วงเลยพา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 ย โย่โย่ โย่
พายครับ
นั่งข้างล่างเลยครับนั่ง
ข้างล่าง
นั่งข้างล่างเลย
ได้ไหมนั่งได้สามคน
นั่งสามคนสองคน
นั่งลุ่มเลย นั่งเลยมันจะลงสโลมเนี่ย ปักกัน
วาย
กระดำโอ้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  ว้าว มันบาดมันบาดเขาหาจากหัวลงอันนั้นเอาหางลงอันนี้เขาจะ โอ้ โอ้ wonderful โอ้โอ้โอ้
กลับที่เดิมเลยครับก็เย็น
มานี่หนึ่งคนครับผม
ไปสูงเป็นบังคับระวังหัวนะคะ
ใครจะไป
ป้าไปป้ากลัว อันเนี้ยม่วนดี
เดี๋ยวก็จะนั่งที่เดิม
ไหนก็ได้ครับมานี่หนึ่งคน
มา ไปมาไม่ไปเอานี่บอกไปแน่นะ
เอาไปไป
มา
นั่งเอียงหมอนก็ได้นะครับมันมีหมอน
เฮ้ย
ไอ้น้อยมันดึงเน็ตแตะ
ไปเนาะ
น้อยหรือตั้งเดือดมันหนัก
โอเคพาย
ไปครับไปครับ
เขาที่จะมีโปรแกรม ถ้ามันจะนำแล้วถ่ายรูปฟิล์มครับก็ขอขึ้นไปดาวน์โหลดในเพจครับ
หันหน้ามาหันหน้ามา
แล้วก็มีน้ำตก
กล้องนะคะกล้องอยู่ทางนี้นะคะ
ที่ลงหัวละ1,200ครับ
โจรกับผม
จ้า สนุกไปแล้วไปแล้วว้าว
มีน้อยแต่งอกเยอะ งอกไม่น้อย เปิงหมดแล้ว น้อยเปิงขั้น
สนุกมากเลยใช่ไหม
ขอโทษนะครับน้ำหน่อยนะครับ
ว่า สนุกสนานภาพสวยด้วย
สุดยอดค่ะสุดยอด
โอ้แล้วไปได้ป่ะเนี่ย
จุดไม่ถ่ายค่ะเดี๋ยวจะไป
โอ้ซ้ำสบายดี มันไปช้าดิถูกต้อง
คุณสุดาพรว่าไงบ้างคะอยู่คนเดียว โดนแล้ว อ๋อก็อย่าโลดไปหาโอ้ก็อย่าโลดไปหาขอปูน เอาไปจะได้ปีกฟรีนะ
อ๋อ
ก็อย่าโลดไปหาปูน
มาถึงจุดนี้เราจะหยุดบันทึกภาพนะคะ ตอนนี้เราอยู่ตรงจุดพักเล่นน้ำซึ่งเดินทางมาประมาณ 5 กิโลเมตร แล้วยังเหลือระยะทางอีก
ประมาณ กิโลครับ
1 กิโลค่ะ สนุกสนานหันสามมากเลยค่ะ เย้ ค่ะ จ้า
คุณครูหน่อยเราไม่ลงนะกล้องไอ้วิทูลถ่ายไม่เป็นไรเดี๋ยวจะเอาไหลไปตามนะ โชว์ด้วย
มาเดี๋ยวผมถ่ายให้ทุกคนนะครับ
ครับผมครับ เดี๋ยวถามกาดก่อน กาดนี่มีหน้าที่ดูแลทุกคนหรือว่ายังไงครับ
อยู่ก็แบบ
ฮะใช่ครับผมใช่
ใช่ หมายถึง คือทุกทริปเนี่ยจะมีนักท่องเที่ยวมา กาดหนึ่งคนต่อเรือกี่ลำครับ
ประมาณถ้าแบบเรือเล็กก็แบบสอง
สองลำ
ใช่ครับถ้าแบบเรือใหญ่ก็4 คน 5 คนก็ว่าไป
แล้วเราเตรียมวิธีการดูแลยังไงครับ
คือลูกค้าตกน้ำเงี้ย
เวลาตกน้ำ
อีกทีนะครับ
อ๋อค่ะ แล้วมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นไหม
ไม่ค่อยไม่มีครับส่วนมากไม่ค่อยมีครับ
กันไว้ก่อน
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 ค่ะอันนี้เป็นของบริษัทอะไรคะ
ของคำปันครับ
คำปัน
ใช่ครับ
อ๋อ คำปันอากาศชื่ออะไรนะครับ
ผมชื่อเอ็มครับ
เอ็มครับครับสวัสดีครับนี่น้อง
สวัสดีครับผมชื่อบัสนะครับ
น้องบาสนะครับ ครับเดี๋ยวแป๊บนึงครับอันนี้น้องชื่ออะไรนะลูก
อ๋อผมชื่อน้องกิวครับ
น้องกิวนะคะ
ครับ
น้องเอ็มน้องบาสและน้องกิวนะคะขอบคุณมากค่ะอ้าวขอถ่ายรูปหน่อยบันทึกภาพหน่อย
บันทึกภาพหน่อย
โอเค
เดี๋ยวนะครับ 1 2 3
พายยังไงคะ
พายสมมติว่าพายพายยังไงนะพาย
พายอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
เมื่อกี้มีเหตุการณ์น่าตื่นเต้นก็คือเรือติด พวกเราต้องขยมเนื่องจากแบกน้ำหนักเกินใช่ไหม เดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับ มีผู้โดยสารหนึ่งท่านนะคะไม่ลงจากเรือเลยค่ะ คุณติ๋มเป็นยังไงบ้างคะคุณติ๋ม
เจ้าพี่ขาลงมาหัว
มาหัว
แต่ก็ม่วนอยู่
ขึ้นบกก็กลัวลงน้ำก็กลัวนะคะไม่ต้องไปไหน
ไม่กลัวแต่ขี้เกียจลง
โอเคค่ะ
ลึกลึกลึกหันลึกลึก ลึกละไหลตัว
ไว้ไว้ไว้หินเหลี่ยม หินแหลม
นั่งลงนั่งลง
แต่เอาแบบขึ้นมาได้ค่ะ
บรรยากาศ
โอเค
เดี๋ยวนะครับอนุญาตมองกล้องหน่อยนะครับ หนึ่งสองสาม
โอเคไป let's go let's go let's go ขอบคุณครับผมครับ
เอาวิวไปต้องปุ้นเลยค่ะ
ที่มากับผัวแต่มาเป็นแม่อุ้ย ไปต่างหากเป็นสาวน้อยอลิสอลัน
ไอ้วันต้องไป
จะพาพี่ลองใต้ไปเที่ยว
เอามองกล้องนะครับหนึ่งสอง เอาอีกทีครับหนึ่งสอง เอาอีกทีครับหนึ่งสอง
กดไลค์ให้น้องสามคนนะคะ ดีมากเลยยอดเยี่ยม นะคะ สนุกมากค่ะ สนุกค่ะ
ตั้งเลยไหม ตั้งเลย ตั้งเลย
เดี๋ยวสีมันเอาหัวต้องมาโดนน้ำนะมันจะได้หายเมาหัว
มันไปอะค่ะ
ตะกี้มันจะมาบ่ำมา เมื่อวันคำ
เดี๋ยวเอาลูกไปอวดนะ
เดี๋ยวเอาลูกไปอวด
จื้อได้มาเตือนค่ะ
ได้มาเตือนสนุก
เจอกับกุ๊กกับที่กาทัวนะ มาติกมาเซอร์เวย์แต่มันตีมเป็นส่วนตัวดิ ม่วนกัน
แต่หนทางที่จะมามันไกลหน่อย แต่ ต้องขี่รถเก่งหน่อยเนาะ
ไม่ยิงเขาปากกาเขาแต่ทีแรกเขาอยู่นาฬิกานี่ปากกาแล้ว
มากล้าไม่ต้องกล้า
น่ากลัวเนาะ
คือถ้ามันเลยนั่นคือเป็นเรื่องใหญ่เลยนะ ห้ามเลยหนทาง เนื่องจากถนนแคบ
วันนี้ละม่วนดีละติ๊ก
แต่มาถึงที่แล้วสนุกมาก
ไม่เสียใจ ไม่เสียใจ
แพคำปันนะคะนี่แพคำปัน มางวดหน้าก็จะจองแพคำปันนี่แหละค่ะ กาดก็ดีในท้ายเรือทั้งสองคนก็เจ๋ง
งวดหน้าไปคิด นี่รีสอร์ทบนเนี่ยใครมา
สวนกาแฟครับผม
นี่แหละ เจ้าของเขามีเจ้าของ
ครับมีเจ้าของครับ จะเป็นสวนกาแฟกับปลูกลิ้นจี่อะไร
อ๋อ
กล้วยอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออยู่ริมน้ำเลยนะ
ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่เดินเล่นของช้าง
ไหนตรงไหน
ใช่ เป็นบางวันก็เจอนะครับบางวันก็ไม่เจอ
อ๋อเจอช้างป่ากันลูก
เป็นช้างเลี้ยงนั่นแหละครับไม่ใช่ช้างป่า
อันนี้เชือกนี่เขาติดไว้ทำไม น้องเขาขึงไว้ทำไมลูก
เจอได้บานมาก่อนแล้ว
ไว้ดึงเรือนี่ครับเป็นไม้พาย
อ๋อ
ข้ามน้ำนี่
อ๋อข้ามอ๋อข้าม
มาฝั่งนี้แล้วก็จะขี่
ข้ามฝั่ง
ใช่
อ๋อแพอยู่ตรงนั้น
ขี่
นี่ไหนใคร
อีก1 กิโลเมตรเราจะถึงจุดหมายปลายทางนะคะตอนนี้เราล่องแพยางไปตามลำน้ำแม่แตง
ที่บ้านศพกาย อำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ สนุกมากค่ะ สนุกหรือไม่สนุกก็ดูสิคะว่าสนุกไหม
สนุกค่ะ สนุกชูมือหน่อยค่ะ
ชูค่ะเขาชูค่ะเขาจะชูมือนี่แหละค่ะ
ชูมือนี่นะคะ คุณประพันธ์สนุกไหม
เรือคำแปงครับผม
เรือคำแปงเรือคำปันนะคะไม่ใช่คำแปง แต่คำแปงนั่งบนเรือคำปันค่ะ
นายท้ายเรือชื่ออะไรนะคะ
บาสครับ
น้องบาสค่ะ
น้องบาส
มาคราวหน้าอย่าลืมนะคะอย่าลืมมาใช้บริการน้องบาสนะคะ
น้องบาสพายเรือเก่งมากบังคับเรือเก่งมากค่ะ
เก่งมาก
เป็นนายท้ายเรือที่เยี่ยมยอดเลยนะคะ
สุดยอดเลยค่ะ
สวยมากธรรมชาติจริง
วันนี้นี่น้ำดำครับปกตินี่น้ำใส
ๆใช่มันฝนตก
ปกติน้ำใส
ฝนตกไง
น้ำดำมาน้ำดำเมื่อวานนี้เองครับอ๋อเมื่อวานนี้เอง
ฝนตกบนดอยน้ำตกขุ่น
ถ้ามืดฟ้ามืดฝนนี่เราไม่ต้องลงเนาะเพราะกลัวน้ำป่า
ตรงนี้ลงไปข้างล่างนี่จะเป็นแกงใหญ่หมดเลยนะแกงใหญ่แบบว่า
เดี๋ยวก็
อันตราย ถ้าเป็นตอนนี้เรือใหญ่นี่ไปไม่ได้ครับ
ตรงนี้เหรอครับ
ตอนน้ำแรงๆนี่ไปได้
แล้วตรง
ถ้าเป็นเรือเล็กไปได้ครับสองคน
ถึงแล้วค่ะ บ้านปางเกาะ ซึ่งเป็นจุดสิ้นสุด
เดี๋ยวผมขอ
สำหรับแพยางของเรา
ให้ผมชูชีพขึ้นไปไว้ตรงบนให้สวยนะครับ ขอบคุณครับผมเดี๋ยวมีรถ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับบิวครับ
นั่งนี่เขาไม่ให้นั่งเขายก
อ๋อเขายก ยก โอเค ไป ขึ้นโบกขึ้นโบก
โอ้ลงไปจากหัว
โอ้หัวเราเลย
โอเค โอเค
ถึงฝั่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้มีรถ มารับพวกเราปางเกาะ ระยะทางประมาณกี่กิโลนะคะ
4 กิโล
ประมาณ 4 กิโลเมตรค่ะ ถึงจุดนี้สนุกสนานสามากเลยขอบคุณมากค่ะ
ครับ
เรือครับนี่คือท่ายกเรือ
ท่ายกเรือ
ขอบคุณบริการดีๆ มาก ๆ เลย